ถ้าโยมใครเห็นว่าไฟจริงหรือไฟปลอม ใครลองก่อนบ้างโยมโยมพ่อท่านบอกว่าใครต้องการลองบ้างโยมคงยังไม่มีครับโยมพ่อพ่อเห็นด้วยกับตาแล้ว อาตมายังไม่กล้าเถียงเลย นะยังไม่กล้าลังเลสงสัยเลยนะ เอาตอนนี้โยมพ่ออาจารย์นึกถึงครูบาอาจารย์แม่พระธรณีแล้ว โยมน้อมจิตเอาโยม โอ้โห อาตมานั่งยังไงเนี่ย ให้โยมสงบจิตร่วมกัน เวทมนต์ขลังด้วยบารมีเมตตา ที่คุณโยมพ่ออาจารย์การเวกได้เรี่ยวแรงเรี่ยวเรียนจากครูบาอาจารย์อดีตมาได้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ ที่ถ่ายทอดวิชาเวทมนต์ขลังศักดิ์สิทธิ์แผ่เมตตาด้วยเมตตาให้กับญาติโยมสายบุญสำนักวิปัสสนาพุทธภาวนาเพื่อประโยชน์ความเป็นมงคล ด้วยเป็นต้นทุนชีวิตเป็นบุญญาฤทธิ์ถึงลูกถึงหลานครอบครัวตระกูลในวันหน้า วันนี้โยมพ่ออาจารย์การเวกด้วยอบน้ำมันร้อนๆนะเป่าให้ตรงที่เจ็บที่ปวดให้นะ นะท่านเสกเป่าด้วยน้ำมันร้อนๆให้กับญาติโยมนะไปสัมผัสพิษเวทนาทุกขเวทนาในร่างกายนะโยมยังไม่ได้ไม่เป็นไรโยมเดี๋ยวโยมพ่ออาจารย์การเวกท่านจะมีเมตตาโยมเป่าอีกนะ เพราะฉะนั้นคุณโยมก็ คุณโยมนี่นะโยมพ่อท่าน